เป็นหนุ่มแก่นคอน ขย้อนเว้าไทยบ่แข็ง บ่มลิ้นบ่ค่อยมีแฮง มาเว้าไทยแข่งกับหนุ่มเมืองไกล พ้อหน้าผู้สาวอ้ายแคดแดดลาวจนเป็นนิสัย เหลียโตนชาติอ้ายแน่สาวไทย ผู้แก้มแดงใสคือบักเขียเขีย คิดฮอดหน้าครู ผู้สอนตอนเรียนประถม จับอ้ายออกไปอบรม ยืนหน้าชั้นหันลิ้นล้อเลีย ตั้งแต่มื้อนั้นอ้ายเลยท่องบ่ได้จักเที่ย เห็นสาวไทยแล้วใจละเหีย สิได้เมียกับเขาบ่น้อ เหลือโตนเจ้าหลาย ฝึกเว้าไทยจนเจ็บผงแก้ม สายตาเจ้ากะบ่แนม มาแหลมแถมแถมสาวกทม บ่ได้คัดท่าวัดดาคือชาติหน้านอ แต่เจ็ดวันที่ใจอ้ายรอ พ้องอยากสิพ้อหน้าเจ้าอย่างสูง คิดฮอดแก่นคอน เบิ่งแก่นนครสุดแสน อยากขึ้นรถเมือขอนแก่น แต่บ่มีแฟนเมืออวดเพื่อนฝูง คิดฮอดลาบก้อย จี่บักหอยคุยตำบักหุ่ง แต่ยังอยากจีบสาวกรุง ไผว่าไผสูงกะช่าง วาซ้าน ขอบคุณนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์บ่าววีด้วยนะครับ วาซ้าน